เจ้าได้เป็นเครื่องมือของความกลัว ไม่ใช่ความยุติธรรม ถึงเวลาที่ราชาจะต้องล้มลงแล้ว
โอ้ยบ้าเอ้ยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย ทำไมมันถึงมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้ว่างเปล่าใช่ไหมมองไปทางไหนก็มีแต่น้ำเต็มไปหมดแล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่ข้ากลายเป็นมนุษย์อย่างนั้นเหรอ โอ้ยบ้าเอ้ย เจ้าโอดินนะเจ้าโอดินทำไมถึงไม่ฟังข้าก่อนบ้างเลยนะเอาแต่ตัดสินใจอยู่คนเดียวเองตลอดเลยโว้ยแล้วข้าต้องมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยให้ตายเหอะจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ยโถ่เอ้ยพอพูดถึงหมอนั่นแล้วก็หงุดหงิดชะมัดย่าเลยว่ะว้ายว้าโถ่เอ้ยไม่ชินเลยฮะอยู่ในร่างมนุษย์แบบนี้เนี่ยตัวก็กระเปียกทำอะไรก็ไม่ได้โถ่เอ้ยอยากจะบินขึ้นไปสูงๆก็ทำไม่ได้ว้ายแล้วนั่นอะไรวะน่ะใครที่ไหนมันมาทิ้งหนังสืออะไรไว้ตรงนี้วะเนี่ยโถ่เอ้ยมีคนบื้อที่ไหนมาทิ้งไว้แน่เลยว่ะเออเอามองซ้ายเอามองขวาอืมไม่มีใครแฮะงั้นขอแซบเลยละกันแล้วนี่มันอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลยเว้ยเอ่ออะไรวะเนี่ยอืมอะไรวะอ๋ออ๋อนี่แม้แต่มังกรก็มีสิทธิ์ที่จะไถ่บาปหากเจ้ายังต้องการอ่าจริงด้วยสินะสิ่งที่ข้าทำลงไปเฮ้ยมันก็คงยากจะให้อภัยแล้วนะเฮ้ยข้าผิดไปแล้วจริงๆนั่นแหละนะถูกเป่าหัวเอาง่ายๆแบบนี้ทำตัวไม่สมเป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่เลยสักนิดถ้าหากข้าได้เริ่มใหม่ไม่สิถ้าหากข้าได้รับการอภัยมันก็คงดีไม่น้อยเลยจะว่าไปมีข้อความต่อด้วยฮะอืมถ้าหากเจ้าอยากชดใช้บาปเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ก็จงมาเรียนที่ Lost Soul Academy อืมงั้นเจ้าหนังสือนี่จะหมายความว่าจะให้ข้าไปเรียนแล้วก็เพื่อที่จะได้รับการไถ่บาปอย่างนั้นเหรออืมเอาเถอะโอกาสมาแล้วข้าจะต้องทำให้ดีที่สุดและต้องได้รับการอภัยให้ได้เอาละทีนี้ข้าต้องไปทางไหนวะเนี่ยแม่งไม่บอกทางด้วยไปทางนี้แล้วกันเอ้าแล้วข้าจะต้องได้รับการอภัยให้จงได้เลย